คนเป็นไรเห็น ตอนนี้ยังไม่มีคนเป็นอะไรนะครับเพราะว่า ยังไม่รู้เลยเพราะว่าเห็นแต่ไฟไหม้มาถึงก็ได้เห็นแต่ไฟไหม้อย่างเดียวเลยครับผม ที่ไหนครับอ๋อโคราชครับปักธงชัยครับผมโคราชครับ น้ำสิพอดับเพลิงมาเนาะ น้ำส่งเขาว่าเขาจะมาจากสุรธรรมอีกลูก ตลาดปักธงชัยครับ ใช่ใช่ครับผม ควบคุมได้แล้วถูกต้องใช่ไหมครับ ควบคุมได้แล้วน่าจะยังมั้ง น่ายังครับเพราะอยู่ข้างในยังยังยังไม่อยู่ครับ เสียงเสียทั้งหลังเลยครับเอาเลยคือไม่ได้เลยใช่ใช่เพราะอยู่ในนั้นมันเป็นพวกผ้าพวกแบบ ผ้าอืมน่ะพวกผ้าใช่ใช่ใช่ ต้องขอโทษที่พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับพอดีเมามา <laughs> ไปเข้าใกล้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนอกจากซูมเอานะครับผม ตรงไหนตรงหน้าตรงหน้าวัดกลางพี่ ใช่ร้านผ้าไหม น่าน่าจะใช่ร้านผ้าใช่ใช่ อัน เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ไอ้นายมีคนเจ็บไหมน่าจะไม่มีนะครับผม ที่ไหนแล้วครับ ปักธงชัยครับโคราชครับ นี่ค่ะ
นี่เขาจะให้ฉันไฟไหม้แป๊บนึง
เอาเหยียบเอามาทางนี้ อีห่า มึงนี่
เขาอยากเห็นหน้า กูกูโดนอะไรก่อน
มีคนเป็นอะไรไปแหงยังยังบ่รู้เลยแม่เพราะว่าตอนนี้มาถึงก็ ใช่แถวคิวรถสองแถวจอดใช่ไหมใช่ครับใช่ครับ ไฟไม่มีท่าจะมอดเลย ใช่ครับตรงนี้เยอะมาก ไม่ใช่ร้านผ้าบ้านครูกู
มันเป็นมากมายได้ไฟ แถวแรกเขาเจริญนะคุณแม่
ร้านอันนี้ร้านขายอะไรนะตกลง
ไม่ได้